น้องดีมน้องดีมพี่ขอยืมมาตรฐานกลางห้าสอหน่อยสิคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูหาให้นะคะ อุ้ยพี่ตายหนูให้เขายืมไปแล้วค่ะเดี๋ยวหนูปริ้นให้ใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับน้องดีมเราทำห้าสอนแล้วนะครับเรามีช่องทางในการเข้าถึงมาตรฐานกลางต้องเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
สสี่สร้างมาตรฐานกำหนดแนวทางทำงานแทนกันได้ง่ายต่อการปฏิบัติ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้ง อี พี ที่ห้า วันนี้เราจะนำเสนอคลิปแนะนำการเข้าถึงมาตรฐานกลาง เชิญรับชมได้เลยครับ
อืมวันนี้ อี พี ห้าแล้วเนาะ
ครับพี่
เรามีทั้งคำชมในการทำคลิปทำมาตรฐานต่างๆแล้วก็มีคำแนะนำเพิ่มมาวันนี้เรามาคุยเรื่องคำแนะนำดีกว่าเขาแนะนำกันว่า เราเนี่ยเข้าถึงมาตรฐานกลางยังไงบางคนก็ปริ้นจากกระดาษแล้วไปดูจริงๆเรามีช่องทางเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
เราช่วยกันแนะนำดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
ของหนูมีที่บอร์ดประชาสัมพันธ์กลางค่ะมีมาตรฐานเราติดอยู่
จริงๆบนบอร์ดนะมันมี คิว อาร์ code นะเราถ่ายไว้แล้วก็เก็บไว้ดูที่บ้านก็ได้สแกนดูนะหรือสแกนที่บอร์ดเลยก็ได้มันก็จบนะผมว่านะ
ของผมไม่เหมือนพี่นะแต่ผมดูในมือถือนะผมดูใน ไลน์ โอ เอ Official ง่ายๆอันไหนก็ดูได้
แล้วคุณเอ๋มีอะไรไหม
สำหรับผมที่โรงงานผมดูที่ Semify ส่วนที่บ้านผมดูผ่าน SharePoint
หลายๆช่องทางเลยเนาะ
เยอะแยะมากมาย
สุดท้าย สุดท้ายเนี่ยจริงๆเรามีเป็นคลิปแนะนำนะเราดูง่ายๆเป็นตัวอย่างง่ายๆเราเราตอนนี้เอาไปแนบเป็นไอ้ คิว อาร์ code ไว้ในแต่ละหัวข้อละทุกคนสามารถสแกนดู ใน คิว อาร์ code แต่ละหัวข้อได้เลยก็เป็นตัวอย่างที่ดีเอาไปใช้ที่ทำงานหรือบางอย่างอย่างเช่นการคัดแยกขยะก็เอาไปประยุกต์ที่บ้านได้มีประโยชน์กับพวกเราเยอะแยะเลยวันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับพวกเราได้หลายๆอย่างในการเข้าถึงเนาะคลิปก็โอเคแหละผมว่าพวกเราทุกคนมีตัวอย่างที่ดีสำหรับคลิปนี้แล้วล่ะ
ครับ
ห้าสอเป็นพื้นฐานทำงานอย่างปลอดภัยสร้างมาตรฐานสร้างวินัย เอส อาร์ ไอ ก้าวไกลยั่งยืนสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วใน อี พี ที่ห้านะครับในการแนะนำการเข้าถึงมาตรฐานกลางทางทีมงานได้แนะนำช่องทางต่างๆในการเข้าถึงมาตรฐานกลางแล้วนะครับก็คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในการเข้าถึงมาตรฐานกลางได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นตามหลักห้าสอนะครับสำหรับ อี พี หน้าเราจะมีอะไรมานำเสนอขอทุกท่านช่วยติดตามนะครับสวัสดีครับ